ครับก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับกับผมมหากอฟนะครับทฤษฎีโพสุนะครับ บ้านมหาผ้าไตรนะครับซึ่งวันนี้ก็ของวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับพอห่างหายจากการทำคลิปวิดีโอมา เนิ่นนานพอสมควรนะครับวันนี้ก็จะ ถือโอกาสนะครับมาอัปเดตนะครับในส่วนของ งานนะครับบ้านมหาผ้าไตรนะครับว่าปัจจุบันนี้ทำอะไรอยู่นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าชมนะครับ
นี้เข้ามาก็จะเจอนะครับ สั่งผ้ามาใหม่นะครับ เป็นผ้าป่านสวิตนะครับสีลาดสีแก่นนะครับแล้วก็มีมัสลินนะครับ จำนวนสิบกว่าไม้เลยนะครับ ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็น ภรรยาของผมนะครับกำลังแพ็ค ถลกบาทนะครับเพื่อที่จะส่งงานวันนี้นะครับ ถลกบาทก็ถือว่าเป็นงานหลักของร้านของเราเลยนะครับซึ่งปัจจุบันนี้วัน ตกเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งก็หลายร้อยใบนะครับเรา ทำทั้งปีกทั้งส่งนะครับ มีช่างที่ชำนาญฝีมือแล้วก็ ถือว่าเป็นผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับร้านของเราเป็นอย่างมากนะครับในด้านของถลกบาท ก็จะเน้น แปดแฉกนะครับเป็นหลักมีผ้าเวสพอยต์ผ้าโคนิก้านะครับยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับก็จะมีส่งผ้าไตรนะครับทั้งหมด สิบสี่ไตรนะครับซึ่งก็จะจะส่งไปทางกรุงเทพมหานครนะครับ นี่ก็จะเป็นไตรชั้นเดียวนะครับสังฆาชั้นเดียวนะครับสี ราชนิยมนะครับซึ่ง จะจะส่งในวันนี้นะครับไตรมัสลิน เก้าขันนะครับสังฆาติหนึ่งชั้น สังฆาติหนึ่งชั้นกับสังฆาติสองชั้นก็ต่างกันนะครับ อย่างสังฆาติหนึ่งชั้นนะครับก็จะนิยมใน ฝ่ายของ พระทางมหานิกายท่านนะครับท่านก็จะ นิยมสังฆาติชั้นเดียวนะครับส่วนสังฆาติสองชั้นก็จะเป็น ในฝ่ายของพระธรรมยุทธ์ท่านนะครับซึ่งก็จะ เน้นหลักๆนะครับความแตกต่างของ สังฆาสองชั้นกับสังฆาชั้นเดียวนะครับสังฆาชั้นเดียวก็คือ จะเป็นจีวรนะครับ เนื้อในจริงก็คือจีวรสองผืนครับก็จะลักษณะนี้นะครับเป็นจีวรเย็บเป็นจีวรก็จะมีดูก ส่วนสังฆาสองชั้นนะครับก็จะเป็นลักษณะของ ผ้าสองชั้นนะครับเย็บประกบกันนะครับ เย็บประกบกันอย่างสองชั้นนะครับก็จะ ก็จะเป็นเย็บเก็บเก็บดูกไว้ภายในนะครับก็จะไม่มีดูกปรากฏด้านนอกนะครับนี่ก็จะเป็นความแตกต่างของสังฆาติชั้นเดียวกับ สังฆาติสองชั้นนะครับ ช่วงนี้ก็จะมี พี่ๆน้องๆนะครับท่านมา ฝึกนะครับ ฝึกเย็บผ้านะครับ ตอนนี้ถ้ายังไม่รวมสองท่านนี้ครับช่างของเราก็จะมีประมาณ แปด แปดคนครับรวมทั้งช่างตัดด้วยนะครับช่างตัดก็จะมีพี่เอกนะครับที่เดินทางมาทำหน้าที่ตัดผ้าให้เป็นประจำนะครับ นี่ก็เป็นสต็อกผ้าของเรานะครับอันนี้เป็น สีมัสลินผ้ามัสลินสีละสีแก่นนะครับสีแก่น สีแก่นบวรนะครับซึ่ง ก็เหลือสต็อกอยู่ตอนนี้น่าจะ หกไม้ด้วยกันนะครับเดี๋ยวก็จะทำการสั่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ทันกับความต้องการของครูบาอาจารย์ตลอดทั้ง ลูกค้านะครับที่ท่านสั่งเข้ามาที่เห็นอยู่นะครับนี่ก็จะเป็นปกติก็จะผ้าเต็มเลยนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ ไม่เหลือสต็อกเลยนะครับสต็อกแทบจะหมดเลยนะครับเหลืออยู่อย่างละชิ้นสองชิ้นนะครับ นี่เป็นส่วนของสีราชนิยมก็เท่าที่เห็นครับเหลือประมาณนี้นะครับ ส่วนมากงานของผมนะครับก็จะรับ ตามออเดอร์นะครับที่มีลูกค้าสั่งเข้ามาแล้วก็ลูกค้าประจำที่สั่ง เป็น partner กันนะครับที่สั่งกันเป็นประจำประจำแต่ละเดือนครับเราก็จะส่งให้ นอกจากนั้นก็จะมีลูกค้าที่ท่านเข้ามาใหม่นะครับท่านก็จะสั่งไว้ นะครับแล้วก็ก็ทำให้นะครับ ถ้าบางทีถ้าจะมารับด่วนๆที่ร้าน <laughs> บางทีก็ไม่มีของให้นะครับอย่างเมื่อ สองวันก่อนนะครับพระอาจารย์ท่านก็เดินทางมาจาก ทางบ้านนาคำนะครับทางศรีสงครามนะครับท่านก็มา ว่าจะมาดูผ้าป่านสวิตนะครับก็ไม่มีสินค้าให้ท่านนะครับ <coughs> เนื่องจากไม่มีสต็อกนะครับส่วนมากก็ เรียนให้ลูกค้าได้ทราบล่วงหน้าเลยนะครับว่า งานของเรานะครับถ้าเกิด เป็นไซส์พิเศษไซส์บางไซส์นะครับต้องโทรมาถามก่อนนะครับหรือว่าจะเดินทางมาที่ร้านก็ รบกวนโทรมาสอบถามก่อนนะครับว่า มี มีไหมนะครับหรือว่าผมอยู่บ้านหรือเปล่านะครับเพราะว่า ส่วนมากช่วงนี้ผมก็จะนอกจากงานที่ร้านแล้วนะครับก็จะมีงานด้าน สังคมสงเคราะห์นะครับที่ทำกู้ภัยอยู่นะครับบางทีก็ออกงานกู้ภัยกับ พี่ๆน้องๆเพื่อนนะครับบางทีก็อาจจะไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับส่วนมากก็จะ มอบหมายให้ ทางภรรยานะครับดูแลแล้วก็มีทางทีมงานช่างนะครับท่านดูแลอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับทาง พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับตลอดทั้งลูกค้าร้านค้าต่างๆนะครับที่ให้ความไว้วางใจกับ ร้านบ้านมหาผ้าไตรนะครับให้การดูแลในส่วนของ เรื่อง เครื่องนุ่งห่มในส่วนของผ้าไตรนะครับครับสำหรับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ ได้ติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับครับผมครับกราบขอบคุณครับ